Succession ปีนี้เข้าชิงรางวัล Emmy สูงสุดถึง ยี่สิบห้า รางวัล และสามารถคว้ามาได้ สี่ รางวัล รวมถึงรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมสำหรับ Matthew Macfadyen
Cyanide pills. It's a mint, you doofus.
The White Lotus เป็นมินิซีรีส์ หก ตอนที่เข้าชิงถึง ยี่สิบ รางวัล และสามารถคว้ารางวัลซีรีส์จำกัดตอนยอดเยี่ยม รวมถึงนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมสำหรับ Jennifer Coolidge หรือที่รู้จักกันจากแฟรนไชส์ American Pie และรางวัลที่น่าชมเชยและยกย่องสำหรับทุกคนในเอเชียก็คงต้องเป็นของพระเอกอีจองแจนั่นเองนะครับ ที่กลายเป็นนักแสดงคนแรกซึ่งเป็นชาวเกาหลีใต้จากซีรีส์ดราม่าเรื่อง Squid Game ที่ฉายทาง Netflix นั่นเองนะครับ
감사합니다.
คุณผู้ชมครับนี่คือขยับแว่น Talk นะครับ ประกาศไปแล้วนะครับ กับรางวัล Emmy Awards ประจำปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรางวัล Oscar ของวงการโทรทัศน์ในสหรัฐอเมริกา ปีนี้นะครับ น่าตกใจมากแต่ปลื้มปิติด้วยความตกใจว่าทุกอย่างกลับเข้าสู่บรรยากาศปกติแล้วนะครับ โดยมีการจัดงานแบบเต็มพิกัดเต็มรูปแบบเลยนะครับ ดารานักแสดงที่มากความสามารถนั้นกรีธาทัพยกทัพกันมาประจันหน้ากันเลยนะครับ เพื่อมาแสดงความยินดีเพื่อมารับรางวัลกลับไปกับการประกาศผลรางวัล Emmy ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ
The Emmy for Lead Actor in a Drama Series goes to
และรางวัลที่น่าชมเชยและยกย่องสำหรับทุกคนในเอเชียก็คงต้องเป็นของพระเอกอีจองแจนั่นเองนะครับ ที่กลายเป็นนักแสดงคนแรกซึ่งเป็นชาวเกาหลีใต้ที่สามารถคว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากซีรีส์ดราม่าเรื่อง Squid Game ที่ฉายทาง Netflix นั่นเองนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการท้าทายมากที่คนเอเชียต้องท้าชกกับรุ่นพี่ระดับเฮฟวีเวทไม่ว่าจะเป็น Brian Cox Jeremy Strong จาก Succession หรือ Bob Odenkirk จาก Better Call Saul หรือแม้แต่ Jason Bateman จาก Ozark นักแสดงอีกท่านหนึ่งไม่กล่าวไม่ได้นั่นคือเซนดายานั่นเอง เธอคว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากซีรีส์ดราม่าจาก Euphoria ซึ่งถือว่าเป็นการคว้ารางวัลนี้มาถึง สอง ครั้งแล้วนะครับ และถือเป็นนักแสดงผิวสีคนแรกบวกกับการเป็นนักแสดงที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Emmy ด้วยครับ
So thank you so much.
และในส่วนของผลงานยอดเยี่ยมที่คว้ารางวัลอันทรงเกียรติปีนี้นะครับ รายการเราก็จะเอาใจคอซีรีส์โดยการไปชี้เป้ารางวัล Emmy เด่นๆของปีนี้ซึ่งได้แก่
Succession.
หนึ่ง ซีรีส์ดราม่ายอดเยี่ยม Succession ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ชิ้นโบแดงของทางค่าย HBO ที่คว้ารางวัลใหญ่นี้มาครอง และหากนับจำนวนรางวัลจากสาขานี้ปีนี้เป็นครั้งที่ หก แล้วที่ HBO คว้ารางวัลใหญ่ที่สุดของค่ำคืน Succession ปีนี้เข้าชิงรางวัล Emmy สูงสุดถึง ยี่สิบห้า รางวัล และสามารถคว้ามาได้ สี่ รางวัล รวมถึงรางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมสำหรับ Matthew Macfadyen
Cyanide pills.
It's a mint, you doofus.
ใครที่ชอบแนวศึกแย่งชิงอำนาจ Succession ตอบโจทย์อย่างแน่นอน เพราะเป็น Game of Thrones ในยุคปัจจุบัน โดยเป็นการเปิดศึกแย่งเก้าอี้เพื่อครอบครองธุรกิจสื่อยักษ์ใหญ่ของตระกูลรอยในสหรัฐอเมริกา โดยผู้คุมเกมทั้งหมดคือโลแกนรอยผู้เป็นพ่อที่คอยทดสอบความสามารถและความซื่อสัตย์ของลูกๆ และลูกน้อง เพราะเกมนี้ไม่มีคำว่าครอบครัว ซีรีส์นี้ขับเคลื่อนด้วยตัวละครล้วนๆ เพราะฉะนั้นความแกร่งของเรื่องนี้อยู่ที่บทประพันธ์ที่เขียนอย่างเฉลียวฉลาดจิกกัดสังคม elite และสังคมทุนนิยมที่แสบสุดๆ โดยผู้สร้างซีรีส์อย่างเจสซี่อาร์มสตรองเคยให้สัมภาษณ์ว่าเรื่องนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากบุคคลที่มีชื่อเสียงในชีวิตจริงด้วย โดยผู้ชมสามารถชมทั้ง สาม ฤดูกาลหรือ สาม ซีซั่นได้โดยผ่าน HBO และ HBO Max ครับ
Ted Lasso.
สอง ซีรีส์ตลกยอดเยี่ยม Ted Lasso Ted Lasso คว้ารางวัลซีรีส์แนวตลกยอดเยี่ยม ซึ่งปีนี้ก็ สอง ปีซ้อนแล้วนะครับ แม้ว่าซีซั่นที่ สอง จะ dark กว่าซีซั่นแรก แต่ก็สามารถเข้าชิงถึง ยี่สิบ สาขา และคว้าไป สี่ รางวัล รวมถึงรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมในประเภทซีรีส์คอมเมดี้สำหรับเจสันซูเดคิสและเบรตโกลสตีนที่คว้ารางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม เป็นเรื่องราวของ Ted Lasso โค้ชอเมริกันฟุตบอลที่ถูกซื้อตัวไปโค้ชทีมฟุตบอลอังกฤษคำถามคือแล้วจะรอดไหม เพราะกีฬาคนละประเภทเลย แต่แท้จริงแล้วเป็นแผนการของเจ้าของสโมสรที่จะแก้เผ็ดสามีหลังฟ้องหย่า เธอตั้งใจดึงคนที่ไม่เชี่ยวชาญมาคุมทีมเพื่อหวังที่จะทำลายทีม เอ เอฟ ซี Richmond ที่อดีตสามีเขาหวงมาก
Your decision to bench Jamie was a masterstroke.
I don't think we're allowed to talk like that at work anymore.
แต่ Ted Lasso ซึ่งนำแสดงโดยเจสันซูเดคิสเรียกได้ว่ามีพลังพิเศษที่สามารถชนะใจเธอและนักฟุตบอลในทีม นั่นคือการมองโลกในแง่ดี ต้นทุนน้อยแต่ทรงพลังมาก หากอยู่ร่วมกันในสังคมที่ต่อต้านมองโลกในแง่ร้าย เอาตัวเองเป็นใหญ่และเย็นชา เดิมทีนั้นผมเองไม่เคยดูซีรีส์นี้ แต่พอมันมีข่าวสารในสหรัฐอเมริกา ผมเองก็ลองไปดูสักตอนหนึ่งแต่ดูแล้วติดมากเลยนะครับ ผมมีความรู้สึกมันเป็นซีรีส์ feel good มันมีพลังบวกที่ดีมากสำหรับเราเวลาเราเกิดท้อแท้ และเรื่องนี้สามารถหาชมได้โดยผ่าน Apple ที วี ครับ
The White Lotus!
สาม ซีรีส์จำกัดตอนยอดเยี่ยม The White Lotus The White Lotus เป็นมินิซีรีส์ หก ตอนที่เข้าชิงถึง ยี่สิบ รางวัล และสามารถคว้ารางวัลซีรีส์จำกัดตอนยอดเยี่ยม รวมถึงนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมสำหรับ Jennifer Coolidge หรือที่รู้จักกันจากแฟรนไชส์ American Pie แม้แต่นักแสดงชาวออสซี่อย่าง Murray Bartlett ที่รับบทเป็นผู้จัดการโรงแรมที่คว้ารางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมไปครอง
Happy to be here. We're on our honeymoon.
You're such valued guests. Welcome to the White Lotus.
เปิดมาก็เล่าถึงฉากจบก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือการขนย้ายศพเพราะเกิดเหตุฆาตกรรมทำให้เรานั้นสงสัยก่อนเลยว่าใครตายและใครอยู่เบื้องหลัง ก่อนที่จะนำพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับตัวละครในเรื่อง The White Lotus เล่าถึงกลุ่มคนรวยที่เดินทางมาพักผ่อนที่เกาะฮาวายในรีสอร์ทสุดหรูที่ชื่อว่า White Lotus โดยผู้ต้องสงสัยในกลุ่มก้อนนี้มีตั้งแต่ครอบครัวสุดหรรษา คุณป้าหัวใจยังสาว คู่รักที่มาฮันนีมูนและผู้จัดการโรงแรมเจ้าเล่ห์ The White Lotus เป็นซีรีส์ตลกร้ายที่ค่อยๆ เปิดโปงความคิดความอ่านของคนรวย รวมถึงปมและสิ่งต่างๆ ที่พวกเขามองว่าเป็นปัญหาชีวิต ซึ่งหากคนธรรมดาอย่างเรามองก็เห็นว่าเป็นเรื่องขำด้วยซ้ำก่อนที่จะปล่อยไคลแม็กซ์ของเรื่องแบบ slow burn ความสำเร็จของซีรีส์นี้ทาง HBO ได้ไฟเขียวฤดูกาล สอง แล้วนะครับ ซึ่งครั้งนี้เหตุการณ์จะเกิดขึ้นในประเทศอิตาลี ส่วนความเข้มข้นจะเป็นไงต้องติดตามกันละ ใครที่พลาดฤดูกาลแรกก็ยังสามารถหาชมได้โดยผ่านทาง HBO Go ครับ
I don't think it's the most romantic hotel in Hawaii, do you? It's perfectly fine, but are you finding it very romantic?
It's okay.
It's nice.
เป็นไงบ้างครับ กับผลสำเร็จของรางวัล Emmy รางวัลของคนในวงการโทรทัศน์ที่เสริมสร้างผลงานออกมาเพื่อให้ผู้ชมทั่วโลกนั้นได้ดื่มด่ำได้อิน ได้รู้สึกซาบซึ้งได้ตลก และรู้สึกกดดันไปกับการดูซีรีส์เยอะๆ นั่นเป็นมนต์เสน่ห์ของซีรีส์อเมริกันที่มีการเผยแพร่ทั่วโลกเป็นประจำนะครับ ใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับและแน่นอนรบกวนแบ่งปันให้คนที่คุณรักทางทีมงานนั้นจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านพบกันใหม่คลิปหน้าขยับแว่น Talk ครับ